สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้พาเลาะพาเที่ยวอีกแล้วจ้า ก็ไม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศก็ถนนหนทางเหมือนเดิมละค่ะ แต่ว่าถนนเส้นนี้เป็นครั้งแรกที่ตีได้มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้เห็นนะคะ ถนนเส้นนี้ตีออกถ้าจะเรียกว่าออกมาจาก บ้านนาข่านะคะ บ้านนาข่าก็มีชายแดนติดกับฝั่งลาวโดย ขั้นแค่แม่น้ำเหือนนะคะ แม่น้ำเหือดนะคะ ทุกคน เหือดหรือเหือดนี่แหละค่ะทุกคนเนาะ ตีออกเสียงไม่ได้สักทีจะพยายามนะคะ คำพูดคำจาตรงไหนที่ไม่ดีหรือว่าคำพูดคำจาตรงไหนที่ผิดพลาดนะคะ พี่ๆ FC สามารถคอมเมนต์มาติเตียนได้นะคะ ให้คำแนะนำได้ ตีพร้อมที่จะ ปฏิบัติและก็พัฒนา คำพูดคำจาหรือคำเว้าต่างๆไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ อันนี้ที่นี่คือถนนทางลัดจากบ้านนาขามุ่งหน้าสู่นาแห้วนะคะ ตีก็ผ่านถนนลอยฟ้ามาแล้วค่ะ บอกได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านเป็นถนนหนทางที่บอกได้เลยวิวสวยแต่ท้าทายแฝงไปด้วยความอันตรายทุกบาทก้าวเลยก็แล้วกันเนาะ อย่าเผลอนะคะ ยิ่งช่วงฝนตกอย่างนี้ขับรถยิ่งระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านนาแห้วเนาะ ถึงนาแห้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยเนาะ อันนี้ก็คือตีเองจะไปที่ด่านนะคะ ไปที่ด่าน เขาเรียกว่าด่านไทยลาวแล้วค่ะ เป็นด่านผ่อนปลนเหมือนกันนะคะ จุดนี้เป็นเพิ่นจะเปิดเฉพาะวันพระนะคะ ใครอยากไปเล่น ใครอยากไปเที่ยว ใครอยากเดินข้ามไปฝั่งลาวนะคะ ช่วงนี้คือจะเดินไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือสะพานขาดแล้วนะคะ สะพานขาดแล้วก็คือเท่าที่ตีเห็นเพิ่นจะใช้เรือ ไม่ใช่เรือ ใช้อะไร ใช้เรือแพ ใช้แพค่ะ ใช้แพเนาะ เพิ่นใช้แพแล้วเพิ่นเอาเชือก อากาศข้ามไปแล้วทีนี้ก็ดึงเชือกแล้วใช้แพนะคะทุกคนเนาะ ในการข้ามไปข้ามมานะคะ ก็เพิ่นว่ายังไม่มี เพิ่นเรียกว่าอะไร ยังไม่มีโอกาสนะคะ ยังไม่มี เพิ่นเรียกว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะทำสะพานเทื่อนะคะ ก็ต้องรอหน้าแล้งนู่นแหละ เพราะช่วงนี้หน้าฝนถึงจะทำไปน้ำขึ้นมาก็ต้อง เซาะสะพานให้มันแตกสะบั้นเหมือนเดิมเลยเนาะ สะพานเก่าคือหายไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็ โลเขาเรียกว่าถ้าจะข้ามไปข้ามมาก็ใช้เรือแพละค่ะ ใช้เรือแพแล้วก็ดึงเชือกที่เพิ่นขึงไว้ข้ามไปข้ามมาเนาะ ข้ามได้เฉพาะวันพระนะคะ วันพระเท่านั้นถึงจะข้ามได้ไทยไปลาว ลาวมาไทยนะคะ ฝั่งลาวเสีย100บาท ฝั่งไทยก็เสีย20บาทนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เห็นตรงซ้ายมือฝั่งนู้นนะคะ ก็ไม่นู้นหรอกค่ะ ก็ใกล้กันประมาณสัก10เมตรได้แล้วค่ะทุกคนเนาะ 10เมตรก็น่าจะข้ามไปข้ามมาหากันได้นะคะ แต่น้ำค่อนข้างแรงตอนนี้น้ำอยู่คลองลึกมากนะคะ น้ำขึ้นน้ำแดงเผือกเลยนะคะ นะคะ ฝั่งโน้นคือฝั่งลาวและฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ ทางฝั่งไทยนะคะ ที่ตีาย ภาพให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะคะ ตีเคยมาแล้วแต่ตีไม่เคยได้ขับรถเข้ามาตรงนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมกัน แต่ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะฝนตกยิบเงียบยิบเงียบบางครั้งก็อาจจะขึ้นหมอกนะคะ หน้ากล้องตีอาจจะขึ้นหมอกอย่างนี้ค่ะ ก็ถ่ายถึงไหนก็ถึงนั่นเลยนะทุกคน เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ฝนมันตกก็เลยช่วงหน้าฝนนี้การถ่ายภาพก็ค่อนข้างที่จะได้ภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าสถานที่พร้อมที่เป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยและงดงามมากๆ ฝั่งโน้นก็ลาวฝั่งนี้ก็ไทย ห่างกันแค่ไม่ถึง 10 เมตรนะ บางจุดจ้อๆนะคะ นั่งจุดประมาณสัก 5 เมตรนี่ก็ว่าได้นะคะ แต่ความแตกต่าง อันนี้ตีก็ไม่อยากพูดถึงความแตกต่างเนาะ ก็มีพี่ๆ FC ถามตีมานะ ว่าน้องตีมาอยู่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยนะ บรรยากาศมันแตกต่างกันไหม หรือว่า ความเป็นอยู่ที่ทำไมตีถึงต้องมาอยู่ประเทศไทยไม่เลือกไปอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ความแตกต่างนะคะ ตีจะบอกว่าถึงความแตกต่างก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ แล้วแต่คนเราจะมองนะคะ แต่ว่าตีเองอยู่ที่ไหนมีความสุขนะคะ อยู่ที่ไหนที่มีความสุข อยู่ที่ไหนแล้วเราสบายใจเราก็จะอยู่ที่นั่น แต่ว่าตีก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่ประเทศลาว อยู่ที่ลาวไม่สบายใจนะ สบายใจ แต่ว่าความพร้อมของตีคือตีเลือกที่จะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะอะไร เพราะตีมีครอบครัวมีแฟน ถ้าจะพูดตามตรงก็คือมีลูกมีผัวอยู่ที่ฝั่งไทยนะ พร้อมที่จะฝากชีวิตไว้อยู่ที่นี่นะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าหลายคน คนลาวหลายคนที่เพิ่นมาทำงาน หรือว่าเพิ่นอาจจะ มี มาอยู่ที่นี่เพื่อทำงานหาเงิน เพิ่นก็ต้องกลับไปสร้างครอบสร้างครัวหรือสร้างชีวิตใหม่อยู่ที่ฝั่งลาว ก็คือมาหาเงินอยู่ที่ฝั่งไทย พร้อมที่จะ สร้างทุนสร้างหอน แล้วก็พร้อมจะไปสร้างตนสร้างตัวอยู่ที่ฝั่งลาวอย่างเงี้ยเนาะ ชีวิตคนเรามันอาจจะแตกต่างกันนะคะ แต่สำหรับตีพร้อมที่จะฝากชีวิตไว้อยู่ที่พื้นแผ่นดินไทย สร้างครอบสร้างครัวอยู่ที่นี่ ถ้าจะพูดถึงความแตกต่างเนาะ เราก็สามารถมองเห็นแบบชัดเจนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสวัสดิการสังคม ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สุขาอนามัย หรือว่าเพื่อเรียกว่าเกี่ยวกับการปิ่นปัวเลยเนาะ คนเราส่วนใหญ่ก็จะข้ามมาปิ่นปัวทางฝั่งไทยเป็นส่วนมากนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง แต่ก็ไม่ได้ว่าถนนหนทางทางฝั่งลาวไม่ดีนะ เพื่อนก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ก็ตามกำลังของเพื่อนนั่นเลยเนาะ อันนี้ตีเองก็เราพูดไปเยอะเดี๋ยวทัวร์จะมาลงว่าอวยแต่ประเทศไทยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้คือความจริงที่คนเราหลายๆคนควรยอมรับให้ได้นะคะ ว่าถนนฝั่งไทยเป็นถนนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไปไร่ไปนาเพื่อนก็มีการพัฒนาเข้าถึงทุกจุดนะคะ เนื่องจากว่าบ้านเราก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเนาะ บ้านเราก็ได้ อันนี้ทางฝั่งไทยเพื่อนก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะถนนแปลงไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนนะคะ หรือว่าจะเป็นถนนทางเชื่อมต่อตำบลหมู่บ้านก็ล้วนแล้วจะเป็นทางลาดยางนะคะ ว่าทางลูกรังยังมีไหมก็มีเป็นส่วนน้อยมากนะคะ ทางไปนานะ แต่ทางเชื่อมต่อหมู่บ้านทางเชื่อมต่อตำบลนี้หาไม่มีแล้วนะคะ อันนี้เท่าที่ประสบการณ์ที่ตีได้พบได้เจอเนาะนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านสวัสดิการสังคมอย่างเช่น ผู้สูงอายุอยู่ที่ฝั่งไทยเพื่อนมีอายุ 60 ปี เพื่อนมีเงินเดือนกินเลยเนาะเดือนละประมาณ 600 ถ้าตีจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ทางด้านสวัสดิการสังคมอย่างเช่นว่าอะไรทางด้านโรงพยาบาลเนาะอยู่ทางฝั่งไทยนะคะ ก็เพิ่งจะมีการถือบัตรประชาชนไปนะคะ ถ้าคนในของเขตอย่างเช่น ตัวเมืองอำเภออย่างเงี้ยคนอยู่ในเขตก็จะไม่ได้เสียเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนนอกเขตก็จะเสียประมาณ 30 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เอาเท่าที่ตีได้ไป สัมผัสมาเท่าที่ตีเคยไปพาลูกพาหลานไปรักษานะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศ อยู่ที่ด่านพรมแดนไทยลาวนะคะ อยู่ที่นาแห้วนะคะ ด่านนี้เป็นบ้านเมืองแพร่นะคะเขาเรียกว่าบ้านเมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ ถ้าตีพูดอะไรที่ผิดพลาดหรือข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปตีก็ต้องขออภัยนะคะ และฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้านเรียกว่าบ้านเมืองแพร่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นกับแขวงไชยบุรีเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะคะ แต่ทางนี้ขึ้นกับจังหวัดเลย จังหวัดเลยก็ขึ้นกับเรียกว่าภาคอีสานของ ไทยนะคะ ที่มีชายแดนติดกับลาวบอกได้เลยบรรยากาศสุดยอดนะคะ แหล่งท่องเที่ยวและก็เรียกว่าบ้านพักที่พักนะ เต็มตลอดเวลานะคะ เต็มตลอดนะต้องได้จองที่พักก่อนถึงจะได้นอนที่พักนะคะ โอ้ยพื้นที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยขยงขยะไม่มีทิ้งเกอะกะนะมีถังขยะให้ ทิ้งเป็นที่เป็นทางนะคะ ดูนะคะ แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนที่สะอาดเพื่อนก็ ถ้าจะบอกว่ามันก็เป็นหน้าเป็นตาหรือว่าน่ามาเล่นน่ามาเที่ยวให้เราเห็นว่ามันสะอาดเนาะถ้าเห็นว่าเป็นขยงขยะทิ้งอย่างนี้เขาก็มาแค่ครั้งเดียวเขาก็เรียกว่ามันสกปรกอย่างนี้เขาก็ไม่อยากมาเนาะอันนี้เราเห็นแล้วว่าสะอาดสะดุดหูสะดุดตาน่ามาเล่นน่ามาเที่ยวน่ามาชมนะคะ นี่แหละค่ะคือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองไทยนะคะ ของคนไทยและความเรียกว่าจิตสำนึกของคนไทย นะคะ กินแล้วก็ไปทิ้งถังขยะไม่เหลือบากกัวแหงเลยนะคะ นี่แหละค่ะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านเมืองแพร่ นะคะ อยู่ที่นาแห้วจังหวัดเลยเนาะถนนหนทางดูค่ะ นี่เป็นลาดยางทั้งหมดนะคะ เท่าที่เราเห็นคือบรรยากาศถ้าจะพูดว่าคือชนบทหรือว่าบ้านนอกนะคะถนนตัดผ่านนะคะ ดูความสะอาดสะอ้านดูความสวยความงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยหน้าบ้านหน้า
เก็บ
ขยงขยะให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบมากๆนะคะ ทุกคนเนาะถนนก็เป็นถนนลาดยางหน้าฝนก็สะดวกสบายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็พยายามรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ตีก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูมาชมบรรยากาศอยู่ที่ ด่านพรมแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่นะคะ จุดนี้บอกได้เลยว่า จุดที่เป็นสะพานจริงๆตีไม่ได้ถ่ายภาพให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ แต่ว่าก็มีคลิปต่อไปอยู่ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ วันนี้พามาที่จังหวัดเลยชมบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศภูเขาความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวิถีชีวิตของคนจังหวัดเลย ถ้าพูดถึงจังหวัดเลยนี่ตียังติดใจข้าวโพดลูกเล็กๆยังไม่หายเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็พื้นที่การเกษตรของเพื่อนตีก็ไม่งึดนะงึดเหมือนกันหรือว่ามหัศจรรย์มากนะคะกับการทำการเกษตรของเพื่อนคือทำไร่ข้าวโพดบนสันภูเขาเวลาเพื่อนเอาลงมาเพื่อนเอาลงยังไงนะคะแต่ตีว่าแต่เดินแต่ตัวเองอะตีว่าตีเองยังเอาไม่ตัวไม่รอดเลยนะอันนี้เพื่อนทำการเกษตรบนสันเขาแล้วทีนี้เพื่อนเวลาผลเก็บกู้หรือว่าเก็บเกี่ยวการเกษตรของเพื่อนเพื่อนเอาลงเอาขึ้นกันยังไงเนาะก็คือว่าเพื่อนมีความพยายามและความอดทนสูงมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝนมาอย่างแรงนะมืดอื้อคือเลยนะคะ ทุกคนไม่เห็นอะไรเลยค่ะกำลังมาแล้วนะคะ โทรศัพท์ก็ขึ้นหมอกเป็นบาทเป็นบาทมานะคะ ภาพอาจจะไม่สวยไม่งามเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะโอ้ยบอกได้เลยบรรยากาศช่วงนี้ดีมากๆนะคะ แต่ตากฝนค่ะบ๊ายบายค่ะ